จ้าออกสิ จ้าออกสิจ้าในตัวจ้าเอง
Chiếu sáng từ cái
เจิดจ้าตัวเจิดจ้าเองดิ
Chiếu sáng từ chính cái chiếu sáng.
ว่าแต่จุ่มจุ่มอยู่อะไร พร่องอยู่ตัวพร่องเอง พร่องจากพร่องเอง
Xuyên thoát từ chính
พร่องจากพร่องเองลูก
Xuyên thoát từ chính xuyên thoát ra.
อย่ารวมจิตสิอย่าทรงอย่ารวมมันจ้าออกจากตัวจ้า พร่องออกจากพร่องดิพร่องกับออกจากพร่องดิ
Xuyên thoát ra từ xuyên thoát.
ยังไม่ตื่นนะแช่นะยังไม่ตื่นแล้วไงพร่องก็ไม่มีขอบเขตในพร่องเองดิพร่องก็ไม่มีขอบเขตจากพร่องเอง
Từ chính xuyên thoát.
ตื่นก็ไม่มีขอบเขตจากตื่นเอง
From awakening itself.
ซึมทรง ไม่ก็ไม่มีขอบเขตจากไม่เองนี่จ้าออกหน่อยอย่ามาแบบซมๆอยู่นี่ซมซึมอะไรอยู่แล้ว จ้าดิเจิดจ้าตัวเจิดจ้าดิเจิดจ้ากันแบบไม่มีขอบเขตสิพร่องก็ไม่มีขอบเขตกันในพร่องสิพร่องก็ไม่มีขอบเขตจากพร่องสิ สองสองซึมซึมไม่มีแรงโอ้ข้าวกินทุกวันทำไมไม่ค่อยมีแรงโปรด ฮะ
每天都吃饭，干嘛没力气做饭？
แช่วันๆก็มีแต่หมกมุ่นอะไรแช่นั่นน่ะ
沉迷着什么？沉浸什么
Active ออกจากตัว active เองดิ active จากแต่ active จากแต่ active ดิ active จาก active ตื่นจากตื่น โพร่งจากโพร่ง ตื่นจากตื่นโพร่งจากโพร่ง จ้าจากเจิดจ้าเองดิ เจิดจ้าจากเจิดจ้าเองดิ โพร่งจากโพร่งเองดิ ออกแรงหน่อย สังสวัสดมันเยอะแยะหมดมาทำนิ่มๆน้ำเนิบน้ำนาบอยู่ไงอ่ะ ตื่นจากตัวตื่นดิโพร่งจากตัวโพร่งโพร่งจากโพร่งตื่นจากตื่น กันแบบไม่มีขอบเขตเหมือนเดิม ไม่มีขอบเขตสิ ไม่มีขอบเขตแล้วก็ไม่มีขอบเขตอีกไม่มีขอบเขตเรื่อยๆอีก จากไม่ไม่ไม่สิจากพร่องไม่พร่องสิ ไม่มีขอบเขตจากไม่ไม่ไม่สิ ไม่มีขอบเขตจากพร่องจากไม่พร่องสิ ไม่มีขอบเขตแล้วก็ไม่มีขอบเขตอีกไม่มีขอบเขตเรื่อยๆอีกเรื่อยๆอีกเรื่อยๆอีก ตัวแช่มันเยอะตัวซึมมันเยอะไอ้หลงจึ้งจ้องต้องตั้งแล้วมันเยอะมันก็แช่ซึมเยอะ ขยันต้องขยันตั้งมันก็แช่ซึมเยอะนิวรณ์เยอะเวทนาเยอะดักดานเยอะ
阻碍也多。
ยิ่งกว่าทิ้งไม่ทิ้งสิ
就超越丢
ยิ่งกว่าสละไม่สละสิ
超越舍和不舍，
สิ่งที่ไม่มีขอบเขตลูกยิ่งกว่าไหม้ไม่ไหม้สิ
就超越
ยิ่งกว่าทิ้งไม่ทิ้งสิ
超越丢
ยิ่งกว่าสละไม่สละสิ
不舍，
สิ่งที่ไม่มีขอบเขต
无边
ยิ่งกว่าตัวยิ่งกว่าสิ
超越吧。
ขยันจึ้งขยันจ้องขยันต้องขยันตั้งมันก็เวทนาจัดนิวรณ์จัดแช่ซึมซองหนืดเหนียว
就多，粘稠的、沉重的就多。
มันจะโปรดสัตว์ยังไงมันจะออกจากสัตว์ในตัวเองไม่ได้นี่จะโปรดสัตว์ยังไงมันออกจากสัตว์ในตัวเองไม่ได้
你如何度化众生？
ยังอยู่แค่ตัวอยู่ยังอยู่แค่อะไรกับอะไรมันยังออกจากสัตว์ในตัวเองไม่ได้มันจะโปรดสัตว์ยังไง
去度，你怎么度
ยิ่งกว่าไหม้ไม่ไหม้ซิ
超越不和不
ตื่นก็ยิ่งกว่าตื่นไม่ตื่น
超越醒和不醒，
พร่องก็ยิ่งกว่าพร่องไม่พร่องดิ
不创是的。
ไม่เอาก็ยิ่งกว่าเอายิ่งกว่าไม่เอาซิสิ่งที่ไม่มีขอบเขต
没有表现。
ยิ่งกว่าไม่ไม่ไหม้ซิสิ่งที่ไม่มีขอบเขต
那些无边
อย่าอะไรวรสภาวะซิ
别依恋于受觉吧。
ยิ่งกว่าตัวยิ่งกว่าซิ ออกจากธรรมดาออกจากธรรมดาไม่ได้เนี่ยมันออกจากสัตว์ในตัวเองไม่ได้มันจะโปรดสัตว์ยังไง
没有办法从自己的众生层面出来，那你如何
ออกจากไหม้ไม่ไหม้ไม่ได้ออกจากตื่นไม่ตื่นไม่ได้ออกจากพร่องไม่พร่องไม่ได้มันจะโปรดสัตว์ยังไง
不醒出来？
ยังแค่สัตว์ชั้นต่ำสัตว์ชั้นกลางสัตว์ชั้นสูงอยู่แล้วมันจะไปโปรดสัตว์ยังไง
众生
ยังเป็นสัตว์ชั้นต่ำซะเองสัตว์ชั้นกลางซะเองสัตว์ชั้นสูงซะเอง พร่องออกจากพร่องไม่ได้ตื่นออกจากตื่นไม่ได้ยังแค่ตื่นแค่ไม่ตื่น พร่องยังออกจากพร่องไม่ได้ยังแค่พร่องไม่พร่อง ยังเป็นสัตว์ชั้นสูงสัตว์ชั้นกลางสัตว์ชั้นล่างอยู่เว้ย จะปลอดสัตว์ยังไง
还是分级的这种众生，
ยิ่งกว่าไหม้ไม่ไหม้สิ
和度众生，
สิ่งที่ไม่มีขอบเขต
不和不度吧，
ยิ่งกว่าตัวยิ่งกว่าสิ
就超越那个超越，
ทุกอย่างจากไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอา
要和不要都不要。
ยิ่งกว่าตัวยิ่งกว่าสิ สิ่งที่ไม่มีขอบเขต ยังอยู่แค่สภาวะอยู่แค่ลักษณะยังอยู่แค่ความเป็นภพเป็นภูมิอยู่แล้วมันจะไปล้างภพล้างภูมิ
在内心
ช่วยสังสารวัฏยังไง
空间，你在
ตัวเองก็ยังภพภูมิซะเองอยู่ในตัวเอง
次空间，你自己都还待在自己的
ตื่นยังแช่เจอตื่นอยู่ตื่นยังคาตื่นอยู่เลย
心在心里
พร่องก็ยังคาพร่องพร่องยังแช่พร่องอยู่เลย
还光痛，还卡在痛的里面上。
ไม่ยิ่งกว่าไหม้ไม่ไหม้ไม่ยิ่งกว่าพร่องไม่พร่องไม่ขยันสรุปล้างสรุป ไม่ขยันล้างตัวขยันเองไม่ขยันสลายตัวขยันเอง
的瓦解钱块的本身，你没有勤快清洗钱块的本身，
อย่าโปรดสัตว์
你想度
มัวแต่เอาสัตว์ไปโฆษณาสัตว์เอาสัตว์ไปประจานสัตว์เอาสัตว์ไป อวดสัตว์
拿众生去炫耀
โปรดสัตว์ที่ไหนเล่า
你是怎么个度众生？
ยังไม่ยิ่งกว่าไหม้ไม่ไหม้เลย อยู่แค่ไหม้ไม่ไหม้
光只是
ห้อยก้อนขี้เมฆอยู่เลย
你还是在这个欲望里面挣扎。
ยิ่งกว่าตัวยิ่งกว่าสิสิ่งที่ไม่มีขอบเขต
那些无边无际的，
ยิ่งกว่าไหม้ไม่ไหม้สิสิ่งที่ไม่มีขอบเขต
那些无边无际的，
ตัวไม่นอกเหนือตัวบานไม่นอกเหนือบานเนี่ยตัวไม่ทิ้งตัวบานไม่ทิ้งบานเนี่ยเอาไปโชว์อยู่ มัวแต่เอาตัวมาบานไปโชว์อยู่
那你还拿这个开去炫耀？
ยังไม่พอจะว่างล้างยังไม่พอจะไร้ร่องรอยล้างมัวแต่แช่
空间
มันได้ทรง
清洗，不痕迹清洗，你还维持着。
สิ่งที่ไม่มีขอบเขตมหาดำริล้างมหาดำริเองเรื่อยๆหน่อย
清洗大悲起
มหาดำริสลายกันในมหาดำริบ่อย
大悲起念瓦解大悲起念之时呢，这些起念就常常的起念起来。
ๆนอกเหนือเอาไม่เอา
就超越要
นอกเหนือไม่ไม่ไม่
超越不和不
สิ่งที่ไม่มีขอบเขตนอกเหนือไม่ไม่ไม่นอกเหนือเอาไม่เอา นอกเหนือตื่นไม่ตื่น
醒不醒？
นอกเหนือทั้งตัวนอกเหนือตัวไม่นอกเหนือลูก นอกเหนือทั้งตัวนอกเหนือตัวไม่นอกเหนือ ขยันดำริล้างดำริเองขยันสลายตัวขยันขยันล้างตัวขยันเอง มันจะได้ล้างภพล้างภูมิในจิตในวิญญาณในสภาวะจิตสภาวธรรมที่มันทรงอยู่น่ะเรียกว่าภพภูมิจิตภูมิจิตภูมิธรรมทรงธรรมก็เป็นภูมิธรรมทรงจิตก็เป็นภูมิจิต ทรงสภาวะจิตชนิดไหนมันก็เป็นภูมิจิตมันยังเป็นภพเป็นภูมิอยู่ ทรงสภาวะธรรมชนิดไหนมันก็เป็นภูมิธรรม มัวแต่เป็นสังสารวัฏกับภูมิอยู่ ยังเป็นสังสารวัฏกับภูมิอยู่ นอกเหนือตัวนอกเหนือดิ ไม่เนื่องด้วยแม้กระทั่งตัวไม่เนื่องด้วย นอกเหนือแม้กระทั่งตัวนอกเหนือ ไม่เนื่องด้วยแม้กระทั่งตัวไม่เนื่องด้วย ไม่ต้องอะไรวรสภาวะลูกไม่ต้องเสียดายขณะ ไม่ต้องมาเสียดายขณะจิต ไม่เนื่องด้วยตัวไม่เนื่องด้วยสิ่งที่ไม่มีขอบเขต ไม่เนื่องด้วยแม้กระทั่งตัวไม่เนื่องด้วย สิ่งที่ไม่มีขอบเขต นอกเหนือแม้กระทั่งตัวนอกเหนือลูก สิ่งที่ไม่มีขอบเขต ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ชั้นสูงสัตว์ชั้นกลางสัตว์ชั้นล่างอะไรอยู่ มัวแต่แช่มัวแต่ทรงสภาวะอยู่นี่ สังสารวัฏกับภูมิ ภูมิจิตภูมิธรรมเนี่ยสังสารวัฏกับภูมิทั้งนั้น
灵魂层次的众生为其空间。
นอกเหนือมันทั้งตัวนอกเหนือตัวไม่นอกเหนือนี่มหาดำริสลายกันในมหาดำริเรื่อยๆจะได้หมดเหตุหมดเชื้อในอุปทานทิฏฐิในตัณหาทิฏฐิในโมหะทิฏฐิ จะได้หมดเหตุหมดเชื้อในอุปทานญาณทัศนะ ตัณหาญาณทัศนะโมหะญาณทัศนะ
欲望之上的这些
มันจะได้หมดอุปทานหมดตัณหาโมหะในสภาวะ
受觉上的这种眷恋，
นอกเหนือตัวนอกเหนือดิ
超越吧。
ห้อยล่องแร่งล่องแร่งล่องแร่ง นอกเหนือเอาไม่เอานอกเหนือไม่ไม่ไม่ นอกเหนือทั้งตัวนอกเหนือตัวไม่นอกเหนือดิ นี่แหละปรับเข้าสู่มหาสุญญตานิพพานล้าง สังสวัฏล้างทุกสิ่งล้างทุกอย่างล้างทั้งตัวล้างตัวไม่ล้าง นี่เหลือมันทั้งตัวเหลือตัวไม่เหลือ มัวแต่อะไรในอะไร มัวแต่อะไรในอะไร ไม่เนื่องด้วยแม้กระทั่งตัวไม่เนื่องด้วยดิ กันแบบไม่มีขอบเขตเหมือนเดิม สิ่งที่ไม่มีขอบเขตลูก ไม่เนื่องด้วยแม้กระทั่งตัวไม่เนื่องด้วย นอกเหนือแม้กระทั่งตัวนอกเหนือ นะสิ่งที่ไม่มีขอบเขตลูก ไม่เกี่ยวกับนอกเหนือหรือไม่นอกเหนือลูก
超越无关跟不超越
ไม่เกี่ยวกับเนื่องด้วยหรือไม่เนื่องด้วย
跟不关都无关，
ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่
跟不和不
ไม่เกี่ยวกับเอาไม่เอา
关
ไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว
关都无关。
ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว
关和不关都无关。
ขยันนี่
勤快的
ดำริล้างดำริ
勤的进行起
ขยันตรัสรู้ตรัสรู้ช่วย
快的断除知己帮助断除，
ทำเป็นบื้อทำเป็นใบ้ทำเป็นเหมือนก็ไม่มีอะไรนะมันก็มีตัวไม่มีอะไร
不要搞得呆木讷，好像没有什么也有
ทำเป็นบื้อ มันก็มีตัวบื้อทำเป็นเฉยมันมีตัวเฉยนะ
搞得静的、定的不动的，就是
ทำเหมือนก็ไม่มีอะไรมันก็ดัดจริตไปทั้งนั้นแหละ
搞得像是没有什么
มีไม่มีอะไรอะไรไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่มีนี่
就是有和没有都没
แม้แต่ตัวไม่มีอะไรมันก็ไม่มีไม่มีทั้งมีทั้งไม่มี
有，有和没有都没有，
ทำเป็นดัดจริตไม่มีอะไรไม่มีอะไร
做作的好像
ทำเหมือนก็ไม่มีอะไรมันก็มีตัวไม่มีอะไรแหละ
就是没
ไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่ม
有和没有
ี พูดทุกวันบอกทุกวัน
都说，
อันนี้ก็แช่ได้ทุกวัน
你们也可以每天都这样做。
เป็นหาอะไรของมัน แต่มันยิ่งกว่าความสำนึกหน่อยสำนึกล้างตัวสำนึกเองสำนึกละลายตัวสำนึกเอง
悔恨吧，悔恨悔过也瓦解悔过本身。
สำนึกแห่งการตัดกันในตัวสำนึกสำนึกแห่งการสลายกันในตัวสำนึกเองอย่าให้มันตกค้างในตัวสำนึกเนี่ย
它
มันเป็นทุกกิริยาชนิดหนึ่งเป็นตัวเกิดดับชนิดหนึ่ง
在去消去的
ไม่เอาก็สลายตัวไม่เอานั่นแหละไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
要和不要都不要。
อย่าแค่ไม่มีอะไรลูกไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่มี
没有都没有。
อย่าแค่ไม่ได้เป็นอะไรไม่เป็นมันทั้งเป็นทั้งไม่เป็น ไอ้ไม่เป็นอะไรมันก็ยังเป็นอยู่ก็เป็นตัวไม่เป็นอะไรนั่นแหละ
不为和跟不为
ไม่เป็นมันทั้งเป็นทั้งไม่เป็น
不为和不为。
อย่าแค่ไม่มี ไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่มี แต่แค่ไม่มีมันก็มีในไม่มี แต่แค่ไม่มีมันก็มีตัวแค่ไม่มีนั่นแหละลูกไม่มีทั้งมีทั้งไม่มี เวลาดำริล้างดำริมหาดำริล้างดำริ มหาดำริก็ล้างมหาดำริเอง ไม่มีทั้งมีทั้งไม่มี อย่าแค่ไม่มี ไม่มีทั้งมีทั้งไม่มี อย่าแค่ไม่เอาลูกไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอา นอกเหนือเอานอกเหนือไม่เอา พร้อมกันทุกอย่าง อย่าแค่ไม่มีขอบเขตไม่มีขอบเขตแม้กระทั่งตัวไม่มีขอบเขต อย่าแค่ไม่เอาไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอา อย่าแค่ไม่มีขอบเขตไม่มีขอบเขตแม้กระทั่งตัวไม่มีขอบเขต ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหลงไม่มีขอบเขตนั่นแหละมันมีขอบเขตในสิ่งที่เรียกว่าไม่มีขอบเขต ไม่มีขอบเขตแม้กระทั่งตัวไม่มีขอบเขต มันจะได้หมดตัวเอาหมดตัวไม่เอาซ้อนจริงๆ
关掉那个不要掺杂。
ไม่มีขอบเขตแม้กระทั่งตัวไม่มีขอบเขต
本身也
อย่าแค่ไม่มีขอบเขต เดี๋ยวมันจะกลายเป็นมีขอบเขตในไม่มีขอบเขต
有框架与无边
อย่าให้เหลือบัญญัติทุกบัญญัติไม่ได้ให้ไปเอาประโยคทุกประโยคไม่ได้ให้ไปเอาเป็นประโยคที่ล้างกันในประโยคเองเป็นประโยคที่สลายกันในประโยคเอง บัญญัติสลายบัญญัติเอง ถ้าเอาไปเมื่อไหร่ก็ตามทีก็เป็นสังสารวัฏบัญญัติทันที
你什么时候
ประโยคนั้นประโยคนี้อย่าให้เหลือ
上
พระไตรปิฎกเนี่ยคือประโยคเดียวก็อย่าให้เหลือไม่ใช่เหลือทั้งตู้ด้วย ประโยคเดียวเหลือก็เป็นสังสารวัฏกันในประโยคเดียวนั่นแหละ
句话都
ทุกอย่างไม่ได้เอาได้ไงล่ะอนัตตา ธรรมทั้งหลายอนัตตาเอาได้ไง พระไตรปิฎกไม่เคยเอาใครมีแต่ใครไปเอาพระไตรปิฎก คืออะไรเล่าก็เปรตชน เปรตนิสัย โลภะนิสัยตัณหานิสัยอุปทานนิสัยโมหะนิสัย
无明的
เปรตชน
凡夫性，
เอาในสิ่งที่ไม่เอา
那些不我要，
มันก็เลยไม่ตรัสรู้ตามสักที
总是无法跟着到
ติดแต่ตัวรู้ตาม
都只
ติดแต่ตัวรู้ตาม
跟着抓，
เป็นขยะในญาณทัศนะอยู่นั่น
变成这种看上的、灵机上的这个垃圾，
ไม่มีขอบเขตแม้กระทั่งตัวไม่มีขอบเขต
界无边。
ไม่มีขอบเขตแม้กระทั่งตัวไม่มีขอบเขต
边
นี่เรียกว่าสลายตัวสลายเองล้างตัวล้างเอง
的本身，清洗的清洗的本身。
ไม่มีขอบเขตแม้กระทั่งตัวไม่มีขอบเขต
也无边
อย่าพยายามจะไม่มีขอบเขตซะจนเมื่อยไปหมดเหนื่อยไปหมด นั่นแหละเขาเรียกมันยังมีขอบเขตในสิ่งที่เรียกว่าไม่มีขอบเขตอยู่ เมื่อยได้ไงอ่ะ พยายามจะ active ซะจนเหนื่อยไปหมดเมื่อยไปหมด ไม่มีขอบเขตแม้กระทั่งตัวไม่มีขอบเขต สลายตัวสลาย เอง ล้างตัวล้างเอง
的本身。